รู้ว่าจะได้ทำกิจกรรมที่มันดีๆแบบนี้ เราอยากทำอยู่แล้วอ่ะอย่างผมนี่ผมไม่ อยากจะให้ดอกไม้น้องแต่ก็อยากจะทำอะไรที่มันพิเศษแบบต่อหน้าต่อตาน้องเหมือนกันก็คือการได้ได้จัดดอกไม้ให้กับน้องให้เห็นเลยถึงความพยายามของเรา เออ
<laughs>
ไม่เคยเลยนี่ครั้งแรกครั้งแรกครับผม
พอได้โชว์ฝีมือแล้วเป็นไงบ้าง เราเราปลื้มไหม
เดี๋ยววันหลังถ้าหนูจัดที่บ้านก็จะชวนละอ่าเป็นลูกมือตัดให้ก็ได้
แต่เห็นแล้วใช่ไหมเห็นแล้ว
เห็นการตัดแล้วน่ากลัวมากเพราะตัดตัดอะไรอะตัดเข้าหาตัวเองด้วยอย่างเงี้ย
จริงๆมี skill กันด้านนี้มากนะ
อะไรนะคะ
มี skill ด้านทำอาหารทำกับข้าวเยอะนะ
พี่แดนเหรอ
พ่อบ้านพ่อบ้านอะไรอย่างเงี้ย
ไม่มีเลยบอกไปเลย
อืม ตามนั้นค่ะ
ไม่มีเลย
ก็ดูนึกนานก็ไม่น่าจะมี
งั้นก็ไม่น่าถาม
แล้วแพตตี้อะแพตตี้อะมี skill ทางด้านนี้ไหมครอบครัว
<laughs> อะไรนะคะ
มีมี
มีบ้างมีบ้างค่ะ
ที่บ้านเรามีครัวใช่ไหม
มีมีมีค่ะ ก็หลักๆหนูก็ทำกินเองอยู่แล้ว ใช่
พี่แดนรีวิวน้องแพตตี้หนะคะ
รีวิว
แม่บ้านเก่งแค่ไหน
เก่งมากแล้วก็น้องเขาเป็นสายแบบสายคลีนนะครับคืออาหารเขาจะจืดจืด
อันนี้คือบ้านหนูเหรอ
ชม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 คือคลีนมากเขาจะไม่ค่อยหยอกซอสไม่ค่อยอะไรเลยไม่ค่อยปรุง
อันนี้ชม
ครับเขากลัวเราจะเป็นโรค ตับโรคไต ครับผม
เอาจริงเอาจริง
ดีก็ดูหน้าผมก็รู้ว่าดี
เอาจริงๆคือมันไม่ได้จืดใช่ไหมอันนี้ถามแบบชาวบ้าน
ไม่ใช่ พี่แดนอะกินรสจัดมาก แล้วพอหนูเป็นลิ้นคนจีนใช่ไหมเขาก็หาว่าหนูกินจืดไปเลยอะไรอย่างเงี้ยอ่า
ไม่ได้ แต่อร่อยนะ อร่อยแบบจืดๆอ่ะ
ไม่แล้วบอก
ก็ก็แนะนำให้เขาปรุงเพิ่มเอง ถ้าอยากแบบอ่าชอบเปรี้ยวชอบจัดจัดเผ็ดจัดจัดอะไรเงี้ยค่ะ ก็ใส่ได้เลย
จริงๆพอมางานนี้เราจะซื้อผักเผือกกลับไปบ้านมาผลไม้อะไรอย่างเงี้ยมีไหม
ดีนะเมื่อกี้เห็นหลายอย่างนะวัตถุดิบดีมากเลยอ่ะ
เมื่อกี้แอบเล็งอยู่ค่ะใช่ <laughs> ถ้าหนูมุมหนูก็คือจริงๆก็เหมือนเดิมนะคะ หนูก็แบบทำแต่ว่าจริงๆส่วนตัวเป็นคนชอบทำ แล้วก็รู้สึกว่าอยากที่จะเรียนรู้แบบเมนูใหม่ๆอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็แบบล่าสุดยังบอกเลยว่าแบบเอ้ยถ้ามีไปเรียนก็แบบจะไปเรียนนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะเออ
เราอยาก up skill ด้านไหนเพิ่มเติมขึ้น แบบอยากอยาก up อะไรขึ้นไหมของเราเอ้ยอยากจะทำสิ่ง
เช่น
อาหารยุโรปอาหารอิตาเลียน
นี้มีหน้าที่นี้อยาก
อ๋อ
skill skill
อาหารใช่ไหมอาหารยุโรปค่ะใช่
เพราะว่าพี่แดนหน้ายุโรป
ไม่คำถามไม่ได้ช่วยให้เรารู้ดีขึ้น
พี่พี่แดนชอบเมนูอะไรที่แพตตี้ทำ
ชอบเมนูอะไรหรอ ก็พวกแบบแกงจืดอะแกงจืดอร่อย
เออ เพราะว่า
เออมันเพราะว่ามันจืดแท้ๆเลย นะ
เดี๋ยวนะ
แป๊บนึงแป๊บนึงแดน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 
มันไม่ดีนะ
ภรรยาอยู่ข้างๆให้ เราก็ต้องแบบว่ามันแบบเออ
เออต้องชมเขาหน่อยนิดนึง
เออ
ก็ชอบจริงๆไอ้แกงจืดที่ตัวทำให้ล่าสุดอะไอ้ที่ใส่แกงมันเทศอะ
ชมนิดนึง แกงมันเทศ ไม่ใช่แกงจืด
มัน
มันควร
ด้วย
ซุปมันซุป
โอ้
ซุปมันเทศ
มัน <laughs> มันควรจะจืดไหมจริงๆแล้วอะ จริงๆแล้วอ่ะจริงๆที่ตั้งใจมันต้องจืดหรือมันต้อง
ต้นตำรับรสชาติมัน
มีรส
มันก็รสชาตินี้เลย
ต้องประมาณ
อ่ะ
อ่ะ
เรียกว่าแกงจืดแล้วกัน
เขาเขารักเราไงโซเดียมไงโซเดียมลดโซเดียม
<laughs> โซเดียมเขาเออเขา
เดี๋ยว
เออลด
ใช่ใช่
ไม่ใส่รสรสเกลือ
โซเดียม
แต่อร่อยเพื่อสุขภาพ
ใช
ครับ
่
ขอโทษที่ทำให้ทะเลาะกันนะ
อ่ะ
<laughs>
อืม
มันกลมกล่อมมากขึ้นมั้ย
ในมุมแพทแพทรู้สึกว่าไม่ต่างเท่าไหร่ค่ะเพราะอาจจะเพราะยังไม่ได้อยู่ด้วยกันแบบเต็มตัวร้อยเปอร์เซ็นต์อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ยังแบบอยู่แบบเหมือนเดิมเออมามาไปไปค่ะ
มามาไปไป
ก็คือยังไม่ได้ย้ายเข้าไปบ้านใหม่เหมือนกัน
อืม ยังบ้านยังไม่เสร็จใช่
ยังครับผมก็อยู่คอนโดน้องก็อยู่ที่บ้าน
ใช่
ใกล้ยังใกล้ยัง
บ้านอยู่ที่ไหนนะ
ใกล้แล้วค่ะ
ใกล้ละ
ใกล้แล้วค่ะ
ไม่ไม่ถ้าที่อยากบ้านตรงบ้านอยู่ที่ไหนบางนาหรือดอนเมือง
เอ่อสายใหม่ข้างบ้านผมสายใหม่ ใช่ครับยังไม่เสร็จยังไม่เสร็จครับ
กี่เปอร์เซ็นต์แล้วครับบ้านทั้งหมดตอนนี้ใกล้บอกว่าใกล้
ใกล้แล้วเราว่ามีเก้าสิบแล้วเนาะ
อืมเก้าสิบแล้วค่ะใช่
เก้าสิบแล้วใกล้แล้ว
ปีนี้เข้าเข้าได้แน่นอน
ต้องต้องได้แล้วต้องได้เข้าแล้วต้องได้เข้าแล้ว
ต้องได้เข้าแล้ว
ครับผม เอ่อโอ้โห
จริงๆมันเหลือแบบพวกเก็บรายละเอียดอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็เหมือนจะเริ่มแบบอยู่ในขั้นตอนการตรวจ defect แล้วอะไรเงี้ยใกล้แล้วค่ะใช่
เอ่อมันคนเป็นเรื่องของการมองภาพระยะยาวมากกว่าเป็นเรื่องว่าเออหลังจากนี้หลังจากเมื่อก่อนถ้าเราแบบยังไม่ได้ยังไม่ได้แต่งงานอะไรเราก็เราก็มองแค่ว่าเออมีชีวิตรักให้มันดีขึ้นก็พอให้แบบดูแลกันให้ดีมากที่สุดก็พอแต่พอแบบว่า พอพูดถึงเขาแต่งงานแล้วมันก็ต้องมองว่าโอเคให้เราจะไปยังไงต่อไป step ต่อๆไปอย่างเงี้ยครับ
อืม อืม
ไปไปฮันนีมูนมาเป็นไงบ้าง
ฮันนีมูนมาครับมาก็ดีก็
ญี่ปุ่น
ก็ยังเป็นทริปที่ที่ดีแหละแต่ว่า อย่างที่บอกเนาะมันนี่เราก็เดินทางด้วยกันมาบ่อยมากครับมันก็เป็นอีกหนึ่งทริปท่องเที่ยวที่ที่ดีแล้วกัน
เยอะเลย
ไปญี่ปุ่นครั้งนี้มันแตกต่างจากตอนที่ไปเที่ยวครั้งก่อนๆยังไงบ้าง
มันก็ อ่ะมันก็จะมีคำพ่วงว่าเป็นที่มันไม่ใช่แฟนแล้วอ่ะเข้ามา
คำพูด
เออแล้วมันก็ มันก็
สถานะเปลี่ยนสถานะ
ลึกลึกซึ้งขึ้น
เออลองแพตตี้ไม่อยู่แล้วลองพูดดูว่ามันคำว่าสามีภรรยามันดู
เดี๋ยวเดี๋ยวไปแอบอยู่ข้างหลังนะ
ตื้นตันใจยังไง
อ่ะพี่คุณถาม
ลึกซึ้งลึกซึ้ง
กี่วันกี่วันลึกซึ้งกันอยู่กี่วันที่นั่น
โห โห
ใช้ก่อนนะ
โห
แล้วแล้วแต่สภาพอากาศ
อาแดนมีอะไรอยากพูดพี่อยากฟังนะ
ไม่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 
อ่ะ
รวมรวมกี่วันที่ไปฮันนีมูน
อ่ะ
เออ
อะไรนะไปกัน
กัน
กี่วันจำไม่ได้เหมือนกันนะ
กี่วันประมาณ
สอง
สองอาทิตย์ได้ไหมไม่ถึง
น่าจะ สิบวันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
สิบวัน
ลึกซึ้ง
จากแฟนมาเป็นสามีภรรยามันลึกซึ้งแค่ไหนมันจะต้องดูแลเป็นพิเศษมากแค่ไหนหรือว่ามันเท่า
ไม่ไม่มันเหมือนเดิมเพราะว่า คือเราก็ตอนที่เราคบกันอ่ะ เราว่าเราก็ทำทุกอย่างแบบ ไม่ให้ขาดตกบกพร่องอยู่แล้ว พอมันถึงจุดที่เรารู้สึกว่าเราจูนกันติดนิสัยแบบนี้เราโอเคกันหมดแล้วอ่ะเราถึงตัดสินใจที่แบบอ่ะ
แต่งงาน
งั้นแต่งงานดีกว่า เพื่อไม่ให้แบบแต่งไปแล้วมันมีปัญหากันทีหลัง
อ่า
อืม
ลึกซึ้งขนาดนี้มีน้องญี่ปุ่นกลับมาไหมครับ
ยังไม่มายังไม่มายังไม่มา สภาพอากาศไม่ค่อยดีเท่าไหร่ หิมะหิมะเยอะ
มีไปปรึกษาไปเช็คเลย
มีล่าสุดก็ไป
อ๋อค่ะ
นะครับ
อืม
ก็อย่างที่ถ้าใครดูคลิปช่องเราก็จะเห็นนะครับก็ว่าเราไป
ค่ะ
ไปตรวจสุขภาพมาก่อน เพราะว่าจริงพอเราก็ต้องอย่างที่บอกเราก็ต้องมองอนาคตด้วยว่าเออตกลงจะอย่างไร แล้วก็ด้วยแบบอายุที่มันมากขึ้นมากขึ้นถ้าเราเราไม่เราไม่คิดหรือเตรียมตัวไว้ก่อนอ่ะบางทีอยู่ๆเราอยากจะมีน้องขึ้นมา
อืม
แล้วแบบอายุไม่ได้เนี่ย มันก็มันก็เสี่ยงต่อทั้งตัวตัวแม่แล้วก็ตัวตัวเด็กด้วย
น้องแพทที่ไปฝากไข่ไว้ มายังฝากไข่
ฝากใครยัง
อันนี้ไปตรวจก่อนค่ะ
อ๋อไปตรวจเฉยๆมีมีความคิดไหมคะว่าแผนว่าอยากจะฝากไว้ก่อนหรืออะไรอย่างเงี้ย
ใช่ ไปตรวจก่อน
หรือว่า
ก็ยังไม่ได้ถึงขั้นนั้นค่ะเอา
แต่คือหมอ หมอบอกว่าแข็งแรงอะไรทั้งคู่ถูกปะ
ค่ะ อา
ใช่ใช่ใช่ครับ
ค่ะ
ก็ไปคุยกับหมอหมด แต่ว่าถามว่าคุย ก็หมอก็บอกรายละเอียดหมดนะจริงๆเราสงสัยอย่างเงี้ยครับ
อืม
ต้องดูเลิกษ์
จริงๆเรามีความกังวลมาเขาก็บอกว่าเดี๋ยวนี้คู่รักกันใหม่ๆจะแต่งงานมีลูกยากกันทุกคนเรามีความกังวล
ก็นี่แหละคือเหตุผลที่เราไป เราก็แบบเฮ้ยเราอยู่ในข่ายมีลูกยากหรือเปล่า
เออ
ตกลงก็ ไม่ ไม่ยากไม่ยาก แค่ให้เวลามากขึ้นเท่านั้นเอง
หมอประเมินเราว่ายังไงว่าเราแบบว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์
ดูในคลิปดูในคลิป
อ่า
โอ้ต้องขยี้นิดนึง
<laughs> ว้าวมายืนดู
สม่ำเสมอนิดนึง
แต่แต่เมื่อกี้ที่ขับ
ชอบใจ นี่ไง
อดีตบอยแบนด์
ไปไม่ถูกเลย
ไม่แต่เราเราคือมั่นใจในประสิทธิภาพตัวเองใช่ไหม
ใช่ใช่ดูดูดูเราค่อนข้างมั่นใจเมื่อกี้นี้
อ่ามาขยี้แล้วเนี่ยขยี้ตามที่ต้องการแล้ว
มั่นใจในประสิทธิภาพของตัวเอง
อืม
แข็งแรงไหมเราแข็งแรงไหม
อืม
แรงมาก
อ่าสู้
บอกดีดี
จะทันพี่บีมใช่ไหม
โอ้โหใครจะไปทัน
อ้าวก็เราบอกว่าเราจะแซงไง
เอาสิ
เดี๋ยวพอผมตามเดี๋ยวเขาก็แซงอีกคอยดูดิ
อ๋อ
เอ
เออเขาชอบเขาชอบ
อ เออ
ธรรมชาติเอาเลย
ใช่ครับ ถ้าเกิดว่าตามตามเรื่องสุขภาพที่ตรวจมาก็ได้หมดทั้งแบบ
อ่าธรรมชาติได้
ทุกอย่างเลยผ่านเกณฑ์หมดเลยครับ
เอ่อต้องรีบไหมเพราะว่าอายุเราก็
จะพูดอะไร
ก็เข้าตัว
ถามเพื่อไว้ถามเพื่อ
ไม่ไม่ต่าง
ไม่ต่างกัน
แรงมากอ่ะโอ้ยบอยแบนด์
ไม่ต่างกันโอ้
ไอ้ได้ได้
บอยแบนด์ยุคเก้าศูนย์
กระทบกันหมดเลย
ถ้าเป็นไปได้ก็คืออยากจะมีให้เร็วที่สุดภายในปีนี้เลยไหมหรือว่า
กระทบกันหมดเลย
ยัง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 ไม่ได้ยังไม่ได้
อ่า
ถ้าแบบ
คุยกันถึง
ถ้าถามความพร้อมจริงๆเราเราวางไว้อีกสักกี่ปีไหมหรือว่าอะไร
ทำไมหนูถาม
คือเพราะว่าของแบบนี้มันแอบบอกยากนิดนึงนะคะมันเหมือนมันอาจจะต้องแบบ คือถ้าวันหนึ่งพร้อมมันเราก็คงบอกได้ว่าเออจับมือกันแล้วก็เออพร้อมแล้วนะอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่า ถ้าถามตอนนี้ก็รู้สึกว่าเออยังอยากแบบก็ยังอยากแอบไปเที่ยวอยู่นิดนึงใช้เวลาสองคนนิดนึงอะไรอย่างเงี้ย
ต้องดูเลิกษ์ไหมคะว่ามีเดือนแบบปีไหนดีอะไรอย่างเงี้ยอย่างบ้านแพทอะไรอย่างเงี้ยเป็นจีนๆเลย
ก็ไม่ถึงขนาดนั้นค่ะ แค่เหมือนแบบไม่ชงกันก็ได้หมดเลยอืม
อ่าเน้นเน้นดูชง
ใช่ ใช่
ไม่มีครับ
อืม
เพราะว่าหลานเยอะ
ทางผู้ใหญ่ผู้ใหญ่ไม่มี
ใช่ ที่บ้านมีหลานๆให้แบบว่าทั้งสองฝ่ายได้
มีอยู่แล้ว
เล่นกันอย่างสนุกสนานอยู่กำลังน่ารักเลยค่ะช่วงนี้ ใช
คิด่ ว่าไหวไหมถ้ามีสองคนช่วยกันดูจากประสบการณ์พี่ๆที่เขามีมาอะไรอย่างเงี้ย
ถ้ามีไหวไหม
เออเออเดี๋ยว
ถ้าถ้าสำหรับผมไหว
ถ้ามีวันนั้นก็ไหว อืม
เออพี่ก็นึกว่าเออแพตตี้
เออ
แต่อาจารย์นึกออกไหมว่าเขาต้องเป็นคุณแม่ยังไงเพราะว่า
อ๋อเป็นคุณแม่ที่ดีมากๆ <laughs> อันนี้ออกดิอันนี้พูดจริงนี่ไม่เล่นมุกด้วย
โอ้ ย
ทำไมทำไมเราสัมผัสได้ว่าเขาเป็นคุณแม่ที่ดีมาก
อันนี้จริง เขาเขาเป็นคนมีความใส่ใจ รายละเอียดมากอะครับแล้วเขาก็แบบเออแล้วเขาโฟกัสมากๆที่แบบการดูแลอะไรเหมือนเราก็วัดจากที่เขาแบบดูแล
เออ เข้ากับเด็กได้ หลานลาน
รายละเอียดเกี่ยวกับตัวตัวเราเวลาเราอยู่ด้วยกันหรือแม้กระทั่งเขาดูแลน้องหมา
เดี๋ยว
<laughs> ไม่ไม่ไม่แต่ว่า
ๆเห็นภาพจะได้เห็นภาพ
แต่ว่าแต่มันก็จริงอ่ะ
อ่า
เป็นคนละเอียดอ่อน
คือเขาแบบเออมากๆว่าเขาเขาเป็นแม่ที่ดีได้
อ่า
แล้วนึกนึกภาพตัว
หนูก็ไม่เห็นอะไรเลย แต่แต่หนูก็เห็นแค่แบบว่าเหมือนก็คงเหมือนตัวเองเลี้ยงเลี้ยงนีออนที่บ้านมั้งคะ
ฉันลูกเป็นบาไปหมดแล้วเนี่ย
แบบ ทุกก่อนนอนก็คือต้องอุ้มมาแล้วก็แปรงฟันให้อะไรเงี้ย ก็คงอาจจะคล้ายๆอย่างนั้นหรือเปล่าอะไรเงี้
เออ
แต่เรา
แล้วเด็ก
ยค่ะ
ก็ไปเล่นกับหลานเล่นกับเด็กๆบ่อยๆอะไรเงี้ยมีแบบเออมันก็แบบคุ้นมืออะไรแบบเนี้ย
ค่ะ อืม ยังไม่คือมันก็ไม่คุ้นสักทีเลยค่ะ ใช่ ได้แค่แบบเล่นเป็นพักๆ แล้วก็เราก็ไปอะไรเงี้ย แต่เราก็ไม่ได้อยู่กับเขาแบบตลอดเวลาเออ
อืม อ่ะแล้วแพตตี้เห็นคุณแดนว่าเป็น
มีความเป็นพ่อได้ไหมคะ
คุณพ่อ แพตตี้คิดนานแพตตี้คิดนานแล้วพี่แดน
ดูจากการเล่น
กับน้องพี
กับ ทัพพีหรือว่าหลานๆแล้ว คิดว่าน่าจะสายทางเล่น
เออ
อ่าไปทางนั้น
ไปเลี้ยง
อ่ะ
สายแบบพาไปลุยพาไปอะไรอะไรเงี้ยค่ะ
ถ้าช็อตนี้แดนต้องเถียงว่าไม่ใช่
ใช่
ผมทำได้
บอกทำได้ ทำได้แต่ว่าเน้นเล่นอ่ะเน้นเล่น
เน้นเล่น เน้นเล่น
อยากเห็นแฝดนี้เราอยากจะมีแฝดเลยไหมล่ะ
ก็จริงๆเห็น พีกับพับพีก็แบบน่ารักมากเลยนะคะ เหมือนพอเขาแบบเป็นวัยเดียวกัน แล้วเวลาแบบเขาสามารถเล่นด้วยกันได้ ซึ่งแพทรู้สึกว่าอ๋อมันดีตรงนี้นี่เองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ ก็เก็บไปคิดค่ะ เก็บไปคิด
สะดวกนะเพราะว่าทีเดียวเลยได้สองคนเลยอะไรอย่างเงี้ย
สะดวกไหม
สะดวกไหม สะดวกไหมเหรอคะ
จริงๆน่าจะห่วงเรื่องเรื่องเรื่องน้องที่มี แบบสรีระผอมผอมนิดนึงใช่
อ่า ไม่รู้ว่าได้หรือเปล่าอะไรเงี้ยค่ะ
อาจจะต้อง ใช่ใช่ใช่ครับ ก็ต้องดูอีกที
แล้ววาเลนไทน์แรกของการเป็นสามีภรรยาเรามีอะไรให้กัน
ที่ไม่ใช่ในงาน
ดอกไม้
ที่ไม่ให้ใน
ที่ไม่ใช่
ดอกไม้
งานเหรอ
ในงานเนี่ย
ที่จัด
ที่ไม่ใช่ในงานเนี่ย
โทษทีคำถามไม่ได้เตรียม
ไม่มี
ไม่มี
แดนช็อต feel อีกเหรอ
ไม่มี
ไม่มีอะไร
ไม่มีมีอันนี้เลย อันนี้เลย
นี่เลยเหรอ
พิเศษพิเศษ
ไม่ดินนง
เรียวเรียวเลย
สุดๆโอ้โหนี่มีสักขีพยานเยอะแยะ
ดินเนอร์หน่อยเหรอ
เออ
เออแล้วมีหลังจากนี้ไปเบียร์ดินเนอร์อะไรแบบใต้แสงเทียนหรูๆแบบนิดนึงไหม
เออยังไม่มีเลยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมีก็ได้
ร้านเต็มแล้วมั้ง
ไม่ก็เดี๋ยวเรา
ไม่ไปหาแดนใต้แสงเทียน
ซื้อข้าวแล้วก็กลับไปกินที่บ้านแล้วเราก็จุดเทียนก็ได้แล้วเออ่
เออ ใช ครับผม
ขอโทษสำหรับคำถาม
ดิ่งเลยอ่ะ
ถามเพื่อความแน่ใจอะสรุปแล้วคู่เราจดทะเบียน
อะไรนะ
เพราะอันนี้คือแบบหลายคนก็อยากรู้ด้วย
ครับ ยังครับยังไม่ได้จด
ยัง
ใช่ครับ
ก็คือแบบต่างคนต่าง
ใช่ครับ
อยากรู้ป่ะ
ค่ะ
ไม่สงสัย
พูดได้พูดได้พูดได้ครับ
ได้ได้
อะไรอย่างเงี้ยแต่
ยัง
ค่ะ
คือยัง
ยังยัง
ยังค่ะ
อ๋อจดทะเบียนสมรส
เออ
เออเรียบร้อยครับ
<laughs>
โอเคโอเค
โอเคจ้าขอบคุณครับโอเคครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ